ถ้าเรากดปุ๊บมันแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้ โคตรว้าวโคตร สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ คนที่ใช้โทรศัพท์ Realme นะครับ ใช้งานฟังก์ชันแถบด้านข้างอัจฉริยะในเวอร์ชั่นของ Android 11 ครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมได้เลยว่าโคตรเจ๋งครับ ผมพูดตรงๆ ผมเคยทำคลิปเปิดแถบด้านข้างนะครับผม ในตอนนั้นมันเป็นเวอร์ชั่น Android 10 นะครับผม แต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่น Android 11 นะ ซึ่งมันแตกต่างกันผิดหูผิดตาเลย ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผม ผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะไปเริ่มจากการตั้งค่าก่อนนะครับผม ให้ทุกคนเข้ามาที่เครื่องมืออำนวยความสะดวกครับนะ แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แถบด้านข้างอัจฉริยะนี่ ถ้าของใครไม่มีนะครับ ให้มาเปิดได้ที่ตรงนี้นะครับผมนี่เขาก็จะโผล่ออกมานี่ครับนี่ ตรงนี้มันไม่มีอะไรมากนะ มันก็จะมีแค่ค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นก็คือสีอย่างเงี้ย หรือจะเอาทึบแสงนะครับ ทึบแสงก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาอีกหน่อย โปร่งใสก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ โปร่งใส ผมจะเอาค่าเริ่มต้นนี่แหละ เอาทึบแสงสักหน่อยนะ เผื่อทุกคนไม่เห็น นี่แล้วก็ดึงมาเลยครับ ดึงมาจึ๊บ นี่ แล้วเราก็สามารถเคลื่อนย้ายมันด้วยได้ด้วยนะครับผม ก็คือการกดค้าง อย่างนี้ กดค้างให้มาออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ เราจะสามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับ อย่างนี้เราจะเอาไอ้เจ้าตัวทางลัดของเราได้ แล้วก็แค่มากดบวกตรงนี้นะครับนี่เขาก็จะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับ พวกเครื่องมือพวกแอปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราแค่กดอย่างนี้เข้าไปเนี่ยเขาก็บวกให้แล้วนะครับ แล้วก็กดเสร็จแล้วอันนี้คือคร่าวๆนะ ถ้าผมทำแค่นี้นะครับ ก็จะมีคนถามผมบอกว่ามันไม่เจ๋งแค่ไหนพี่ มันแค่เพิ่มแอปให้มันยาวขึ้นเฉยๆ ไม่ครับ มันเจ๋งที่มันบวกเครื่องมือเข้ามาครับผม ผมจะบอกให้ไอ้เครื่องมือนะ อย่างแรกเนี่ยที่ความเจ๋งมันก็คือแปลหน้าจอครับไอ้ตัวนี้นะที่มันเป็นตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งยังไง ผมจะทำให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราไปเจอภาษาอังกฤษแบบนี้ ทุกคนจะทำยังไงแปลอ่านมัน ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไอ้นี้ถ้าเรากดค้างเหมือนในคอมก็ไม่ได้ แปลภาษา แปลหน้าจอนี่แหละครับ ไอ้ที่มันสำคัญก็คือถ้าเรากดปุ๊บมันแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้ โคตรว้าวโคตรเจ๋ง ปกติถ้าเราจะแปลภาษานะครับ เราจะ Copy แล้วไปที่ Google แปลภาษา แต่ไอ้นี่มันแปลให้เลยครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยครับผม ภาษาอะไรในโลกใบนี้ครับ ถ้าเขาส่งมาให้เรา เราสามารถแปลได้ทุกภาษาครับ หรือเราจะฟังก็ได้
14:55 น.ล77ไฮสิ่งเดียว ch
นี่แหละคือความว้าวของมัน มีโหมดใส่กระเป๋าด้วยนะครับ คุณลองอ่านดูนะครับว่าโหมดนี้มันมีความเจ๋งไง โหมดใส่ในกระเป๋า เมื่อเปิดใช้งานโหมดใส่ในกระเป๋าแอปจะยังคงทำงานต่อไป วิดีโอ เล่นเสียงต่อไปแม้ว่าจะปิดหน้าจอแล้วฟังก์ชันนี้จะทำให้โทรศัพท์ใช้พลังงานแบตเตอรี่มากขึ้น ก็คือถ้าใครฟังเพลง YouTube ใช่ไหม YouTube ถ้าปิดหน้าจอมันจะดับ ถ้าเราเปิดใช้โหมดเนี้ยปิดหน้าจอ YouTube มันเล่นต่อครับโคตรเจ๋งนะผมพูดตรงๆ Android 11 เนี่ยมีอยู่หลายคนว่าไม่ว้าวนะ ไม่ค่อยว้าวไม่ค่อยตื่นเต้นผมว่ามันเจ๋ง ยังมีอื่นๆอีกนะครับ อันนี้แค่ฟังก์ชันเดียวนะที่ผมมาแนะนำนะ ยังมีอีกเยอะนะครับ ผมจะแนะนำเป็นอย่างๆนะครับผม ส่วนรวบรวมคำนี้ทำแบบนี้เดี๋ยวต้องดึงออกมานะครับทำแบบนี้นะ แบบนี้แล้วเราก็กดเจ้านี่นะครับผมไปหนึ่งทีตึ๊บอย่างนี้นี่นะครับ เราก็มากดนี่อีกหนึ่งทีจึ๊กแล้วก็ย้ายเรามากดนี่อีกหนึ่งทีก็จึ๊กอันนี้สมมุตินะครับ และนี่คือเราไปแก้ไขก็คือนี้อันนี้ แล้วเรากดรวมหน้าจอนะครับผมมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับผมมันจะมีเกี่ยวกับคำบรรยายนะครับ เราก็สามารถใส่คำบรรยายลงไปได้นะถ้าเราอย่างนี้เสร็จนะครับ เราสามารถใส่คำบรรยายไปใต้ภาพก็ได้นะครับ ว่าเราจะเอาคำบรรยายที่มันเป็นเด่นชัดตรงไหนนะครับผมเขาก็จะบอกว่าให้ใส่คำบรรยายอะไรเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูผมว่ามันก็ใช้งานได้แบบง่ายๆ แบบกระทัดรัดแบบง่าย ๆ ดีนะครับคลิปนี้ผมก็ได้มาแนะนำนะครับผมฟังก์ชันแถบสถานะด้านข้างของโทรศัพท์ Realme ในเวอร์ชัน Android 11 อันนี้แค่ฟังก์ชันแรกนะครับยังขนาดนี้นะครับผมกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ